จอมเถรกวาดลาน คือฉายาที่แฟนมวยยกให้กับนักชกวัย สามสิบ ปี จากนครศรีธรรมราช ไม่ว่าใครที่เคยขึ้นชกวัดฝีมือกับเขา ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชกยาก แม้อดีตสไตล์การชกอาจจะไม่สนุกดุดัน ออกอาวุธน้อยบ้าง แต่ด้วยความพยายามขยันหมั่นซ้อม ทำให้เขามีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน คือคติประจำใจของเจ้าเบียร์ก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิม อีกหนึ่งมวยฝีมือที่มีชื่อเสียงโด่งดังเสาหลักของแคมป์พีเคสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรามวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ด้วย ในวัย สามสิบ ปี นักมวยหลายคนอาจอยู่ในช่วงบั้นปลายของอาชีพการชก และเริ่มโรยลาไปตามสภาพสังขาร ที่ไม่มีใครหลีกหนีความจริงข้อนี้ได้ เมื่อมีคลื่นลูกใหม่เข้ามาคลื่นลูกเก่าก็ต้องพัดผ่านไป เป็นเรื่องธรรมดาของกาลเวลา แต่ในวงการมวยไทย มีชายผู้หนึ่งที่ยังคงยืนหยัด เป็นสุดยอดนักมวยแถวหน้า ค่าตัวเรือนแสนได้อย่างสง่าผ่าเผย ได้รับการยอมรับจากทุกคน ถึงคุณภาพฝีมือมวย และการวางตัวนอกสังเวียน ที่มีแต่ผู้คนรักใคร่เคารพนับถือ เขาคือก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิม หรือก้าวหน้าสจโต้งปราจีน ยอดกำปั้นเจ้าของฉายาจอมเถรกวาดลาน ที่ปัจจุบันแม้อายุก้าวผ่านเลขหลักสามไปแล้ว แต่ยังรักษามาตรฐาน เป็นซือแปมวยจังหวะฝีมือที่หาตัวจับได้ยากยิ่ง อุดมศักดิ์อ่อนแก้ว คือชื่อจริงของเจ้าเบียร์ พื้นเพเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช เริ่มต้นฝึกแม่ไม้มวยไทยตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ เพราะมีคุณพ่อเป็นอดีตนักมวยเก่า ทำค่ายมวยร่วมกับเพื่อนฝูง ในชื่อค่ายมวยทอการยาง และพาครอบครัวไปตั้งรกรากหากิน อยู่ที่จังหวัดระนองหลายปีกระทั่งคุณปู่ของก้าวหน้ามาเสียชีวิต ตอนที่เจ้าตัวเพิ่งอายุแค่เก้าขวบ ทำให้คุณพ่อของเขาตัดสินใจพาครอบครัวกลับมาอยู่ที่นครศรีธรรมราชอีกหน และคราวนี้เขาก็ได้ไปอยู่ในการดูแลของค่ายมวยพอเมืองทุ่งสง ที่พาเขาไปตะเวนเดินสายทั่วไทย ต่อมาค่ายมวยพอเมืองทุ่งสงปิดตัวลง ก้าวหน้าจึงย้ายมาอยู่ในค่ายที่ใหญ่ขึ้น อย่างเพชรสุภาพันธ์ ที่นี่ทำให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้จักน้องเบียร์โชคงามวง นักมวยดาวรุ่งที่ฝีมือมวยระดับอาจารย์ เขาผ่านการเจอมวยดีๆมากมาย มีดีกรีคือแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของเวทีลุมพินี หลังจากอยู่ในชายคาค่ายเพชรสุภาพันธ์มานานถึง สิบ ปี น้องเบียร์ก็ได้รับการชักชวนจากเสี่ยแขกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ที่เห็นแววน่าเอามาส่งเสริมผลักดันให้ไปสู่สุดยอดนักมวยแถวหน้าของวงการ ประกอบกับที่ค่ายเพชรสุภาพันธ์ น้องเบียร์เริ่มไม่ค่อยมีคู่ปล้ำคู่ซ้อม จึงได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ของค่ายเพชรสุภาพันธ์ และตัดสินใจโยกออกมาอยู่ในการดูแลของเสี่ยแขก สมชายเทศรุ่งเรือง พ่อพระแห่งค่ายพีเคพร้อมกับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ก้าวหน้าพัฒนาฝีมือขึ้นไปอีกระดับเป็นนักมวยจังหวะฝีมือที่โดดเด่นมากในเรื่องการใช้หลักเหลี่ยมลูกหักโคนกวาดลานเททิ้งที่ทำได้อย่างเนียนตารวดเร็วอีกทั้งในเรื่องสภาพร่างกายเขามีระเบียบวินัยอย่างมากเป็นนักมวยตัวอย่างของรุ่นน้องในค่ายประกอบกับเจ้าตัวได้รับการดูแลอย่างดีจากค่าย พี เค ก็ทำให้ก้าวหน้าสามารถปราบนักมวยเกรด เอ หลายรายอาทิเช่นรถถังจิตเมืองนนท์ที่พ่ายเขาอย่างราบคาบยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะที่ว่าแกร่งก็ยังต้านเขาไม่อยู่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าก็ยังไม่เคยชนะเขาได้ยังรวมไปถึงเสกสรรอขวัญเมืองซุปเปอร์บอลทีเด็ดเก้าสิบเก้าซุปเปอร์แบงค์มอรัตนบัณฑิตเพชรวสรอดาวกระจายเพชรอู่ทองอขวัญเมืองหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์เจมส์ศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์แสนพลันชัยที่ต่างเคยพ่ายแพ้กับก้าวหน้ามาแล้วทั้งสิ้น ไม่บ่อยนักที่มีนักมวยอายุเกิน สามสิบ ปีแต่ยังรักษาฝีมือมาตรฐานการชกและสภาพร่างกายไว้ได้เป็นอย่างดีแต่ก้าวหน้า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมสามารถทำได้และเชื่อเหลือเกินว่าด้วยระเบียบวินัยที่สูงความมุ่งมั่นตั้งใจน่าจะทำให้ก้าวหน้ายืนระยะอยู่ในระดับสูงไปได้อีกหลายปีและนี่เป็นอีกหนึ่งตำนานของนักมวยไทยที่ยังมีลมหายใจ แฟนเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าสนใจประวัติด้านไหนของวงการมวยหรือประวัตินักมวยคนไหนคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยและหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า